วันนี้เราจะทำแกงเขียวหวานไก่แบบชาวบ้านนะไก่เนี่ยเราสับเลย ค่อยๆทำอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ ตับชิ้นสักพอคำ เอาน้ำมันใส่เข้าไปหน่อยนึง ก็เอาเครื่องแกงใส่เข้าไปเลย หัวกะทิใส่เข้าไปหน่อยนึง เพื่อผัดเครื่องแกง เครื่องแกงต้องสุกนะครับ เอาไก่ใส่เข้าไปในนี้ เอากึ๋นใส่เข้าไปก่อน เหลืองขาวๆละจะก็เอากะทิใส่เข้าไป ผมไม่ไม่ชอบหัวกะทิ ผมก็จะใส่น้ำ ฉีกใบมะกรูดเข้าไป ตอนนี้ เอาเลือดใส่เข้าไป เอาตับใส่เข้าไป แล้ว รีบฟักใส่ละ ตอนนี้ผมปิดไฟ ตะล่อมมันไป เสร็จแล้วครับ